ผ่าตัดไส้ติ่ง ไส้ติ่งเป็นโรคเฉียบพลันนะคะ ถ้าเลยระยะเวลารอคอย 30 วันแล้วสามารถเคลมได้ปกติ แต่ในกรณีที่เคลมไม่ได้นะคะ เกิดจากการที่มีประวัติแล้วก็อาการเท้าบวมนะคะ จากกรณีที่เป็นกรณีศึกษาในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีผลที่กำลังรอคอยการขอประวัตินะคะของการรักษาเดิมอยู่ จึงทำให้เคสนี้นะคะเคลมไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกกรณีที่สำคัญนะคะ เวลาทำประกันสุขภาพ จะต้องชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดในร่างกายของตัวเองนะคะ โดยรวมก็คือรวมถึงอวัยวะทั้ง 32 ส่วนในร่างกายเลยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าถ้าวันนี้นะคะเคยรับยาความดันแล้วต่อมานะคะนอนรักษาจากอุบัติเหตุนะคะ และเข้าใจว่าคนละโรคคนละอาการนะคะ ไม่เกี่ยวกันจะทำให้เคลมได้แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เวลาที่เราแถลงนะคะเกี่ยวกับข้อมูลนะคะในเรื่องของร่างกายของเราเนี่ยเราดูทั้งหมด 32 ส่วนเลยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดจะเป็นไปตามนั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนละส่วน คนละอาการคนละโรคกันจะไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนี้ย้ำนะคะว่าดูสุขภาพทุกส่วนของร่างกาย ทุกโรคทุกอาการที่เคยเป็นมาเลยนะคะ มันสอดคล้องกันหมดทุกอย่างนะคะ และเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าชำระเบี้ยประกันนะคะ ในจำนวนปีที่เกิน 3 ปีขึ้นไปนะคะ และไม่จ่ายเบี้ย ถ้ากรมธรรม์มีมูลค่าเงินสดนะคะ จะเกิดการกู้กรมธรรม์นะคะ กู้มูลค่าของกรมธรรม์มาจ่ายเบี้ย ก็จะมีหนังสือแจ้งเตือนไปนะคะว่ามีการกู้เงินอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้นะคะจะต้องดูดีๆนะคะ ไม่ขาดจ่ายเบี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะกู้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ชำระเบี้ยให้ตรงนะคะ เพราะว่าถ้าชำระเบี้ยไม่ตรงจะใช้ประกันไม่ได้เลยค่ะ